ตัว MITSUBISHI PAJERO นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถ พี พี วี นะคะ ขนาดใหญ่ ตัวรายละเอียดตัวรถ รถปี สิบเก้า นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Elite Edition ตัวขับเคลื่อน สอง ล้อ เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะคะ ตัวนี้เป็นตัว จี ที Premium ตัวท็อปขับ สอง ของเขาเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกัน รายละเอียดตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะ จะมีตัวเซ็นเซอร์หน้าให้นะคะ ตัวเนี้ยจะมีเซ็นเซอร์คู่หน้าให้ กันเอ่อตัวตัวกันชนแล้วก็ตรงกระจกนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นเรดาร์นะคะ ตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็จะได้ rack หลังคาของคาริบอยที่เขาติดตั้งมาเพิ่มให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวข้อมูลตัวรถนะคะ ตัวนี้ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน นะคะ ตัวล้อเนี่ยล้อเดิมๆจากโรงงานเลย รายละเอียดตัวขับสองตัวนี้นะคะ ว่าตัวเจ้าของเนี่ยเขาซื้อป้ายแดงมา ราคาตอนนี้ก็จัดโปรถูกๆเลยนะคะ ตัวรถเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตัวรถกัน ตัวรถนะคะจะเป็นภายในนะคะ ภายในสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนสอง แล้วก็ตัวจอจอก็จะเป็น Android นะคะ Android ที่ติดตั้งมาจากศูนย์มันจะมีตัวบอกนำทางให้ด้วยนะคะ ตัวเกียร์ออโต้ตัวนี้ก็ได้เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคะ พวงมาลัย multi function นะคะ เอ่อ paddle shift นะคะ แล้วก็ตัวเอ่อตั้งตั้งเอ่อตั้งระยะนะคะ การขับเคลื่อนของตัวรถ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเอ่อตัวเบรกนะคะ เบรกเบรกกันชนข้างหน้านะคะ ตัวนี้ แล้วก็เซ็นเซอร์ แล้วก็กันลื่น มี option full option เลยคันนี้กระจกก็ปรับข้างได้นะคะ ไฟฟ้าเหมือนกันพับได้ ตัวรถนะคะ ตัวรถก็จะเป็นรถสูง เป็นรถ พี พี วี ที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะคะ แล้วก็เครื่องตัวรถจะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ตัวประหยัดน้ำมัน ตัวเบาะนะคะ ภายในสะอาด ตัวรถนะคะ มีจอให้เด็กๆดูได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ข้อมูลตัวรถตัวนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ารถ อันนี้เราจัดโปรโมชั่น ถ้าใครหารถที่ไปเที่ยวก่อนสงกรานต์ตัวนี้ก็น่าใช้อีกคันหนึ่งก็ใส่ของได้เยอะเหมือนกัน สามารถชาร์จแบตนะคะ ข้างหลังได้เลย ตัวนี้นะคะ ลงได้เลย ตัวรายละเอียดก็รถเดิมๆเลยน็อตนะคะน็อตท้ายก็ไม่มีขยับเลยนะคะ ตัวรถ ไฟท้ายไฟท้ายเดิมๆของเขาเลยนะคะ ตัวนี้สามารถชาร์จไฟบ้านได้ด้วยนะคะ ชาร์จไฟบ้านได้ด้วยตัวนี้ แล้วก็ ยู เอส บี มีให้ ใส่ของใส่ของได้เยอะตรงแคลรี่บอยนะคะ ใส่เต็นท์แล้วกางเต็นท์แล้วก็บรรทุกหนักได้เลยสบายเลย ตอนนี้ข้อมูลตัวรถนะคะ ตอนนี้ท่านใดหารถประมาณนี้ไว้ใช้ ดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่ สอง บาทนิดเดียวแค่นั้นเอง ตัวรถจัดได้เต็มนะคะ ข้อมูลถ้าสนใจในการจัดไฟแนนซ์หรือมีบริการนอกสถานที่ของเราถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อนิดได้เลย ตอนนี้จัดโปรโมชั่นน้ำมันเต็มถัง รับประกันเครื่องเกียร์ให้เออสองปี สองหมื่น กิโลนะคะ ตัวรถนะคะ การันตีรถสวยนะคะ ไม่ผิดหวังตัวนี้แนะนำอีกคันหนึ่ง